น้อง เครือข่ายเกษตรกร รายที่ดินทำกิน สวัสดีครับ ท่านผู้ว่า ผู้ใหญ่สัจจะ ผู้ว่าความจริงใจเกิดไม่ได้ แต่ไม่ควรพูดอย่างนี้พี่น้องครับ พวกเราให้เกียรติเสมอ สำหรับคนที่ท่านผู้ว่า ส่งมาเจรจาส่งมาประสานงาน นะครับ การประสานงานการเจรจาได้ดำเนินมา เป็นระยะ ทำให้เกิดการเจรจากันถึงสองครั้ง นะครับ ได้ข้อสรุปบางประการ ได้กินข้าวของผู้ว่า กินแล้วไม่กยาขี้แต่มันแพง นะครับถ้าขี้ไว้ไปจะไปลืมสัจจะไว้ เพิ่งถามว่าผู้ว่าขี้แล้วแต่ก้าวมานั้น สัจจะไม่มีเลย แต่ยังไม่ขี้ดีสัจจะอย่างนี้แต่ตัว นะครับ ถ้าไม่ใช่สัจจะของผู้ว่า ก็ให้ผู้ว่ากรุณาเช็คบิลสปกให้เรียบร้อย นะครับ ผู้ไม่ขึ้นผู้ไม่เล่น ให้ภาษาบ้านเราภาษาบ้านเราเยอะๆว่าให้พี่น้องเยอะๆนะครับ แต่อีสานก็เรียกบัฟฟาโล เรียกควายควาย บ้านเราเรียกควายพี่น้องด้วย นะครับพี่น้องอีสาน นะครับชัดควายอยู่นี่นะครับ บอกเป็นตัวแทนเกษตรกรไม่มีที่ทำกินถูกใจเส้นซื้อประชาชนจังหวัด มันอะไร ผู้ใหญ่ใครว่าไปกันเนี่ย นั่งราชสีห์ให้มามาเลยครับ มาจะชัดครับไม่ใช่ราชสีห์ แต่สู้แต่ไม่ใช่ตกใจ ผู้ว่ายังไม่ใช่สู้ประชุมตัวแทนเกษตรกรผู้ใหญ่ใครใช่สู้มีบริการเดินในสลักล่าง มาแต่นั่นที่มันครับ เป็นสลักล่าง นะครับ แต่ไอ้เรื่องที่ ถือว่าจริงๆอย่างนี้เวลาให้แทนสมาชิก ไปยอมรับพูดในนั้นเป็นประธาน นะครับ ความรู้ตั้งความทะเยอทะยานสูง ความอุบาทมาความระยำเต็ม ระยำไม่ยอม เป็นได้รองผู้ใหญ่ขั้นรองต่างจังหวัดพาไปผู้ใหญ่ขั้นเรือผู้ใหญ่ขั้น รวมสมาชิก คุณกำลังทำให้เราไม่มีทางเหลือนะครับ อย่าให้เราไม่มีทางเหลือ อย่ามาเล่ากันดีไม่ได้แต่ไม่ไปรู้ นะครับ ไม่ได้ต่อสู้กันหรอกกันดีไม่ต้องมีคดีไม่ต้องมีความ ไม่ต้องจ้างเจ้าได้เลย การต่อสู้ของเรามาทุกวันนี้ ผมคนนึงพี่น้องครับ หลังจากออกจากบ้านบอกครอบครัวเรียบร้อยเมียให้รถมาหนึ่งคันมาทำเวที หนึ่งเดือนว่าเลยไม่รับเมียผมครับ บอกไปตรงนั้นไปตรงบ้าน ผมจุดเกียร์ไปเล่าทิ้งเลยแต่วันเกียร์อ้อเลยครับเดินหน้าอย่างเดียว ตับเกียร์เดินหน้าอย่างเดียว ใช่ไปเกียร์โซ่ทันที มาถึงเวลาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ หยุดท้อถอยหยุดเปลี่ยนไว้หยุดพูดไฟหยุดอ่อนแอเตรียมใจให้พร้อม ผมอยากพาเพื่อขึ้นวันเดียวใกล้เมื่อกี้วันที่ก็เป็น หมดเวลาเกียรติสมบัติแล้วอยู่ที่แล้ว ว่าแห่มีคนที่ก็มึงไอ้ผู้ใหญ่ไอ้ชัดมา ไม่จะมาอ่านโป๊ะมีจะมาหล่อมั้งชาวบ้านจะตายกี่ศพเขาเจ็บกี่คนไม่ต้องเกี่ยงจะมาว่าชาวบ้านเขากู้เกี่ยงจะมานั่งชาวบ้าน ไอ้สัตว์ไหนไม่ใช่ ผู้ว่าทางนี้ สร้างจังหวัดภาคใต้พี่น้อง วันนี้ผมรู้เลยว่าสร้างจังหวัดภาคใต้จึงจะเป็นคนของเรา เพราะการรับการแบบผู้ว่าสุราษฎร์เอง คุณยายไม่ทราบว่าภาคใต้มาที่สุราษฎร์ไหมนะครับรัฐบาล คุณส่งคนคนนี้มาเป็นผู้ว่า มาเป็นข้าราชการคนนี้นะครับ อบรมระเบิดในสร้างรัฐบาลใต้กับพี่น้อง ส่งนาทีเป็นคนก่อน เอาแค่ช่วยกันที่รัฐ เพราะการเราย้ำครับ เราต้องตอบตัวอย่างเอง ต้นคนยอมรับไม่ยอมรอ วันนี้ส่งน้องๆไปเจรจา น้องๆทุกคนออกไปด้วยความตั้งใจ นะครับด้วยความตั้งใจ นำสิ่งดีงามมาเล่ากับพี่น้อง แต่สิ่งที่ได้รับ คือความไม่มีสัจจะ นะครับ พวกเราต่อสู้กันมากี่ปี 7-8 ปีเราบอกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ไม่กลับบ้าน เรามาหลายผู้ว่าส่งคนมาประสานงานกับเราเราต้องการได้มั้งให้ทั้งเพ ให้ทุกอย่าง พี่น้องชาวบ้านเราครับ โปรดสาวไปด้วยครับ ผู้ว่าที่รับพวกเรา ส่งคนมาเจรจาบอกว่าต้องการได้บ้างให้หมดทุกอย่างก็อย่าเข้าใส่หลักบ้านเราไปว่าฉันเล่น สร้างไปสร้างนี้ในสร้างหลักบ้านผู้ต่อเจ้า พวกเราจงรักภักดีครับ เหตุการณ์และเหตุการณ์พี่น้องครับที่ต้องคือต่อสู้ในกรุงเทพ ต้องจะมาเฉลยเยอะๆครับ ผู้ทรงชาติชาตินี้รองทรงชาตินี้มหาราชากับทุกคน ระวังนะครับ เราจะต้องที่มีสาระกลางไม่ได้ทิ้งคอได้พี่น้อง ไม่ต้องกลัว ถ้าลงมาเดียวต้องเป็นอำนาจคนเอง เอาเหมือนกันคือว่าข้อกันแล้วนะครับเราได้เร็วเราจะบอกเร็วเราต้องการได้ แต่วันนี้ไปตั้งใครมาประชุมไปเรียกคุณแม่มา พวกที่นอนอยู่กับบ้าน เอาแบบนี้นะครับ ให้ผู้ว่านัดหมายจุดกลุ่มสมาชิกกี่คน มาอยู่หน้าศาลาก็ได้นะ พอเป็นไม่พอ เขาไม่ได้พอมีเสื้อพันเสื้อไม่ไหน ในเมื่อเป็นไม่พอก็ไม่ต้องเว้นนะครับช่วงบ้านชุดเพชร ส่วนบ้านชุดเพชรไม่ต้องเว้น เรียกในวัดถูกกลุ่ม ผู้ว่ามีหน้าที่เอาที่ดินไม่พอคนละที่ได้ เป็นผู้ว่าคนไม่ต้องอะไรถ้าลงมาแล้ว ส่วนบ้านผู้ว่าดังนี้ถ้าลงมาแล้ว ส่วนบ้านส่วนล่างรองผู้ว่า ถ้าลงมาแล้วพี่น้องจะพร้อม ได้อำเภอบางคน ถ้าลงมาแล้ว ไม่เอาตานี้ไปสร้างนักหน้า เอาตาจากไรไปสร้างนักหน้า ในเมื่อทำให้เขาไม่มีทางเหลือ นะครับ คุณกำลังทำให้ผมไม่มีทางเหลือ เพราะฉะนั้นคุณไม่ระวังให้ดี ร่างมันเล็กเร็ว นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องชาวบ้านทั้งหลาย ในเมื่อผู้ไม่ใช่รับสมาชิกได้ตามที่พวกเราสั่งก็ให้พี่น้องชาวบ้านทุกท่านมาลงชื่อเป็นสมาชิกได้เลย เราจะหยุดช่วงบ้านเพิ่ม นะครับ หยุดช่วงบ้านทุกที่ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายให้พวกเราดำเนินการ รวมทั้งช่วงพวกเราช่วงรองพวกเรา แค่มีรถจ้าอยู่ในขณะนี้ เป็นกำลังจะเพิ่มครับ และต้องให้ปปชตรวจสอบกันเอาเงินจะได้มาสร้างแล้วนะ ถ้าไม่สุจริตขอจันช่วยรัฐบังล่วงใช่พี่น้องพ่อค้าชาวบ้าน นะครับ เงินเดือนเป็นกี่บาทครับ สร้างบ้านนั่งอยู่ทุกลานบางคน เอาตังค์เงิน ให้ปปชตรวจสอบ วันสองวันนี้พี่น้องครับเราจะตั้งตัวแทนขึ้นไปอยู่หนังสือกับดีเอสไอกับปปชให้ตรวจสอบเงินเก็บเกี่ยวเพื่อไปป้านน้ำมันที่พันไปได้ นั่นก็จริงกับนั่นเลย นะครับแน่นอนกันว่า ใครเจรจาไปครับผมไม่ไปเลย ผมไม่คุยนะครับกับผู้ว่า ผมจ้ายิงอย่างเดียวกับพี่น้องว่าหยุดดีว่า นะครับเสียเวลาคุยกัน คุยกับล้อเป็นตังราชสีห์สุนัขจิ้งจอก อยากไม่เล่นประชาชนเป็นผู้ที่ปกครองมันวางตัวเป็นราชสีห์